อีโมแดกยับสีเขียวนะครับสี่ห้าเซนอยู่ที่ปลากัดครับอยู่หรือเปล่า อยู่ไม่อยู่ โอ้อยู่ครับ ปลาแบนนะครับ สุดยอดนะครับ ไม้เดียวอยู่เลยครับ กับอีมูแดกยับนะครับ ดู ปลาแบนไซส์เสียขีดได้บ้างเนี่ย ดูนะครับ อีมูแดกยับขนาด สี่จุดห้า เซน ปลาแบสยังอดใจไม่ไหว ไม้เดียวสวบกับทันทีเลยครับ อีมูแดกยับนะครับ กับไซส์สวยๆนะครับ ขนาด สี่จุดห้า เซน หนัก สิบ กรัมนะครับเป็นสองใบหลิวนะครับสองใบพัด ตีน้ำได้ดี ตีน้ำมีเสียงนะครับเหยื่อตัวนี้เหยื่อรุ่นใหม่ของค่ายสวบนะครับ สวบไปกิ้งนะครับตอนนี้กำลังผลิตอยู่ครับ ปีหน้าได้ลองครับเพราะว่าตอนนี้เป็นตัว test ครับ ปีหน้าได้ลองกันแน่ครับทั่วเกาหลีแน่ครับตอนนี้ ดูครับไม้เดียวเป็นไงครับ ใช้สวยครับ หยอดปุ๊บปลากัดติดปั๊บเลยครับตัวนี้ ไม้เดียวครับ แบสใสสวยนะครับ อีโมแดกยับ รอติดตามผลงานด้วยครับ ขนาด สี่จุดห้า เซนนะครับ บ๊ายบาย